โอเคนะครับทุกคนครับผมสวัสดีทุกคนกันเลยนะครับทุกคนครับอยู่ผมนะครับ MARKERz นะครับทุกคนและในวันนี้เนี่ยที่ผมไปแต่งตัวหล่อๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าพอดีว่าคือผมจะไปเที่ยวกันนะครับผมแต่ก่อนไปเที่ยวเนี่ยก็คนในเฟซก็ถามว่าเอ้ยคุยเสร็จแล้วขับไปดูหน่อยนะครับผมทุกคนมาดูก่อนทุกคนครับนี่เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันหลักก็จะมีกันอยู่ประมาณ3คนนะแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนผมเป็นคนนึงจะได้มาหรือเปล่าให้มันตอนนี้มันตรวจโควิดก่อนทุกคนครับผมนะ ฮะอะไร เพียง อ๋อเป็นแหวนอย่างนี้ ผมก็เอา MSX ไปทำมาแล้วทุกคนนะ MSX ไปทำมาก็เปลี่ยนยางแล้วนะครับ2เส้นเลยทุกคนพันกว่าเหี้ยโคตรแพงแต่ว่าทีนี้พอเอากุญแจไปทำกุญแจเปิดถังน้ำมันไม่ได้เหี้ยโอ้คือกุญแจเก่ามันหายทุกคนครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับผมไปขับบักโคยเสียงเล่นหน่อยละกันทุกคนครับผมนะนี่ก็ไม่ล้างทุกคนนะดูเดินถ่ายดูรถเพื่อนดูดิ อันนี้ก็ยังไม่ได้จัดทรงใหม่อะไรเลยทุกคนครับ เดี๋ยวดูความกังมันทุกคนนะตายคนดูก่อนว่ามันได้หรือเปล่าทุกคนไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะว่าอันนี้เราก็ยังไม่ได้เก็บทรงยังไม่ได้เปลี่ยนอาร์มนะครับกับดุมย่อสตาร์ทฟังก่อน ไม่รู้ติดหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนอะไรสตาร์ทด้วยสตาร์ทแม่งพัง อันนี้เนี่ยเป็นกล่องเดิมนะเพื่อนเนาะมันเป็นกล่องเดิมของพี่โยนะครับของซูดิกนะครับผมนะเดี๋ยวสตาร์ทฟังก่อนอันนี้เป็นกล่องเดิมเดิมโรงงานเลยทุกคนนะ
มาพังไอ้เหี้ย
โอเคนะครับทุกคนผมนะนี่ตัดมากล้อง GoPro แล้วทุกคนครับเดี๋ยวพาไป survey หน่อยทุกคนพาไป run-in นู่นนะผมนะอันนี้จะเอาบักบูด้วยนะครับผมบักบูก็ไปเดินคอมาทุกคนครับอย่างที่ผมลงคลิปขยะไป โคตรเท่บักบูผมบอกเลย ไป โอ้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 เหมือนว่าอันนี้เหมือนรอดเบาทุกคนครับผมนะตอนนี้ เดี๋ยวต้องปรับขึ้นอีกสักนิดนึง โอ้มาทุกคนนะเดี๋ยวพาไปขับเร่งหน่อยทุกคนครับโอ้ไม่ได้ขับคุยเสียงนานมากคิดถึงชิบหายทุกคนนะ แต่ตอนนี้ผมดัมมันยังไม่ได้แต่งเท่าไหร่ทุกคนนี้นะผมดูนะครับมันยังแบบติดอยู่ทุกคนนะ โอ้อันนี้ไม่ได้ remap ยังไม่ได้ทำกล่องยังไม่ได้เดินคือตอนนี้ใส่เป็นหัวฉีดเก่าทุกคนนะผมนะหัวฉีดที่ผมซื้อใหม่แม่งหายนะครับคิดว่าพ่อพี่น่าจะเอาหัวฉีดผมไปเผาปกติแกเผากล่องตอนปิดร้านทุกคนครับทีนี้แกจะเอาหัวฉีดไปเผาตามกล่องเพราะผมเอาทิ้งไว้ในกล่องแกคงไม่ดูทุกคนนะผมนะโคตรเสียดายเลยแม่งโคตรแพง แม่งเอ้ยว่ะ อันนี้ก็เป็นหัวฉีดเดิมด้วยผมนะวันนี้ก็มากับท่อกูมหาชัย ไปทางใหญ่แล้วเข้าตรงข้างวะ ไปทางใหญ่ก็ได้เลย เดี๋ยวผมพาทุกคนไปกับทุกคนนะ ไม่อยากขับช้ากลัวมันดับไงตอนนี้ โอ้โอ้ แม่งไม่ได้ขับนานมากไอ้เหี้ย ก็วันนี้ก็รันอินของเราทุกคนนะขับกันมากับทุกคนครับ เนี่ย โอ้ หัวฉีดไม่พอ มันฉีดไม่ได้อะแม่งวอดทุกคน โอ้ หัวฉีดมันไม่ไหวทุกคนครับหัวฉีดคันนี้ มันกระจาย มันเล็กไปนะครับขับแบบเบาๆได้แต่ว่าขับอัดไม่ได้ เดี๋ยวต้องสั่งหัวฉีดมาใหม่ทุกคนครับผมโคตรเสียดายมันเก่าหวังตรงเลยแม่งยังไม่ได้ใช้เลยทุกคนครับแม่งโดนเผาทิ้งซะแล้ว แม่งเอ้ยวะ โอ้แม่งขับแรงก็ไม่ได้ทุกคนครับไม่มันเลยว่ะวันนี้แต่ว่านี่คือยังไม่ได้เสร็จทุกคนนะผมยังไม่ได้เดินแบบไล่พวกอะไรหลายอย่างนะอันนี้คือแค่เอามาติดเครื่องขับเล่นก่อนทุกคนนะครับเอาพอเอา feel ทุกคนตอนนี้ แม่งวอดไอ้เหี้ย น้ำมันหนาไหมเขาเรียกอาการนี้ทุกคนครับมันต้องแต่งกล่องหน่อยนะทุกคน โอ้โอ้โอ้แม่งถ้าวิ่งเกิน80แม่งก็วอดแล้ว บ้าเลย ผมว่าผมน่าจะต้องใช้ไล่เก็บประมาณสัก ไม่ถึงเดือนนะ ถึงจะวิ่งแบบสมบูรณ์ด้วยประมาณสัก2 อาทิตย์ แม่งแบบเดินหอก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีดูครับ อันนี้คือแบบว่าทำเสร็จเมื่อวานแล้วก็มาขับให้ทุกคนดูเลยจริงๆทุกคนนะแบบเดิมๆเลยนะครับพวกหัวฉีดพวกกล่องพวกเรือนอะไรเงี้ยเดิมหมดเลยนะครับทุกคนเพราะว่าหาใหม่หาเก่าไม่เจอนะครับต้องไปซื้อใหม่หมดนะครับ แต่พูดตรงก็พูดเถอะผมซื้อได้หัวฉีดบอกก็บอกเถอะเว้ย โอ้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 วอดเลยว่ะไอ้เหี้ย น้ำมัน แม่งหนาไป อย่างที่บอกว่าผมหัวฉีดมันเหมือนว่า เวลาเราบิดเราสตาร์ทอะไรเงี้ยปกติมันจะฉีดออกแบบเป็นละอองเยอะๆนะครับผมแต่นี่มันออกเป็นน้ำไอ้เหี้ยหัวฉีดมันพังนะครับผมจะเลี้ยวขวานะผมจะไปขับเล่นทุกคนนะผมนะโอ้วันนี้ไม่จะแบบแซะทุกคนดูหน่อยนะครับไม่ได้เลยทุกคนไม่เป็นไรถือว่าวันนี้มา run-in กันแล้วกันทุกคนครับ ผมบอกเลยคนเสียนี่เวลาแบบมีทริปอะไรเงี้ยก็จะไปเอาไปกับเด็กๆนะครับผมกับพี่ๆที่เขาชวนไปทริปกันนะครับผมไปขับเล่นกันทุกคนนะ แบบให้มันมีแบบมีรุ่นเบสเดียวกันหน่อยนะครับผมถ้าสมมติผมขับ X-Max ไปอย่างเงี้ยมันก็จะคนละรุ่นกันนะ ก็ขับไม่มันทุกคนผมแล้วเล่นกันไม่มันทุกคน เอาไม่ดีขวาอย่างนี้ โอ้เชิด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  เอาไม่ชิดขวาทำไม มันไม่ขับมากลางไงเฮีย โอ้สเตอร์ สเตอร์รูดดีวะ ได้ปะ วายรถพ่วงมาขับไปเล่นเล่นเอาก็ได้แม่งขับไม่ได้หัวฉีดมันไม่จ่ายน้ำมันเลยมันบางน้ำมันเดิมมันหนาครับขับตรงไปเลยเล่นไปเรา บักบูแรงกว่าตอนนี้เฮีย โอ้ ทุกคนมันไม่ได้เลยทุกคนครับ ขนาดบีบล้อไม่ได้ทุกคนโอ้อะไรวะ โอ้ ชี้หลายโพดไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน อ้าวเฮียขึ้นโคนละ ต้องไปลบโคนออก ได้เป็นที่กล่องนะครับทุกคนครับอันนี้คือแบบกล่องมันไม่ได้ไม่อำนวย โอ้ เอาเฮียเครื่องน็อกเอาดับ เอา เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ มันวาวชนลูกจีเนี่ย ไม่ใช่วาวสิเพื่อน ควันออกแล้วเดี๋ยววะ ตั้งก็ไม่ได้ ควันก็ออกแล้วแท้ นี่คือตรงเลยทุกคนครับไอดีเสียเหรอไม่ได้ใส่สารน้ำมันเหรอวะ ตรงอะไรกิเตอร์ตรงนี้ นี่คือหู้ยังอ่ะ มันมีรูเด้เลยว่าจะขับใส่กันสักหน่อยแม่งเอ้ยวะไม่ได้วะแม่งขับไม่ได้เลย
ยังอะไรวะ
ขับไม่ได้เลย
กลับวะ
กลับบ้านเลยอ่ะ โอ้ทุกคนครับขอโทษทีทุกคนนะ แม่งแบบมันวอดเลยทุกคนครับมันขับไม่ได้มันอัดไม่ได้ไม่อะไรเลยอ่ะแบบขับถึงเกินปาน90ดิแม่งวอดเลย เป็นทั้งกล่องเป็นทั้งหัวฉีดตอนเนี้ยโอเคทุกคนผมนะผมก็คงต้อง เอากลับทุกคนครับไม่งั้นไม่ได้ทุกคนครับมัน รถไม่พร้อมทุกคนครับผมโอ้แม่งเอ้ยวันนั้นขับยังดีๆอยู่เลย ผิดหวังว่ะเฮีย ไปพาทุกคนไปแซะคนเสียสักหน่อยพังกลางคลิปเลย โอ้ทุกคนครับแม่งเซ็งเลยคนเสียกูเกมซะงั้น ไปเพื่อน <laughs> ประเด็นคือแม่งมาขับไกลเลยนะไอ้เหี้ย โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับทุกคนครับไปก่อนแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่แบบว่าพามาแซดไม่ไหวทุกคนครับคือกามาใกล้ๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมกาเส้นตรงเนี่ยกาจะแซดเลยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวรถมา แต่ว่ามันไม่ไหวทุกคนครับเพราะว่าอุปกรณ์หัวฉีดพวกยิบย่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ไหวนะครับ มันไม่ถูกของมันทุกคนครับมันต้องไล่หาทุกคน โคตรผิดหวังเลยเฮียแม่ง เอ้ยพาทุกคนมาขับเล่นสักหน่อยสุดท้ายก็ไม่ได้ขับนะครับทุกคน โอเคนะครับเจอกันในคลิปหน้านะผมขอโทษมากๆนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมบอกเลยครับคลิปหน้าผมจะไม่ให้พลาดอย่างนี้อีกนะครับผมจะไปไล่มาดีๆก่อนค่อยเอามาขับเล่นทุกคนดูทุกคนครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับทุกคนครับผมนะ see you again next time goodbye บ๊ายบายกดไลค์ด้วยนะครับผมละไลค์ทุกคนครับผมนะ love you.